สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่เดงัวงามช่องเดชาอีสานพาเลาะ วันนี้พี่เดก็จะพามา ชมเหตุการณ์ระทึกใจครับก็ เกิดอุบัติเหตุขึ้นครับรถ ตกหนองน้ำ เป็นรถขนหินปูนทรายครับเพิ่นก็เอาหินปูนทรายมาส่งเหตุเกิดที่อยู่บ้านฮ่องไผ่นะพี่น้องเหตุเกิดอยู่บ้านฮ่องไผ่ เกิดจากถนนทรุดชำรุดครับ อุบัติเหตุครั้งนี้ก็ บ่มีการสูญเสียอิหยังครับพี่น้องก็ เสียหายเฉพาะรถผู้ขับขี่ก็ปลอดภัย หินปูนทรายก็ ปูนละตกไปอยู่ในหนองน้ำหมดแล้วครับติดตามพี่เดมาให้เป็นกำลังแรงใจ ให้ผู้เสียหายเพิ่น มาลุ้นมานำกันครับพี่น้อง เพิ่นว่าน่ะน้องป้องปายเขาก็มาให้กำลังใจหลายหลายคนน่ะเต็มอยู่ ว่ามันหินเหลืออยู่ติ
เหลือแล้วเนาะ
เพราะมันบ่ได้ขวมไหมมันก็
ปีนเลย
มันปีนลงไปเลยติ
ปีนเลยเด้กลับมาเลยน่ะ
โอ้กลับมา
กลับ
นึกว่ามันไหลลงไปซื่อ
กลับมาเลย
ๆโอ้ มาสองคันเออ
โอ้ย มันแตนดอกสอนไม่ยากอะไร
ตรงนี้จะไปกลุ่มคอไหน
จะเข้ากล้องอ่ะ
ว่านักหน้าเกมหน้าเกมเอา
อ๋อครับกำลัง โอ้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ถอยถอย เบิ่งสายไฟเนี่ยแม่มัน ถอยถอย โอ้ยรถมันบ่ดับได้ขึ้นง่าย มันออกมาได้
แม่นอยู่ ใครอยู่บ่เป็นอิหยัง ขนาดรถปีนสองสามรอบแหม เพิ่นว่ารถมันปีนไปเลยเด้ วันนี้มันจะกลับขึ้นมาใหม่มันน่ะ ปีนลงสองรอบสามรอบมันเด้เนาะ
ได้ หาไม่สาย หาไม่สาย
สายไฟสายไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ได้อยู่ไปเลยได้อยู่
ขวางอยู่ขวางอยู่มันขวางอยู่ ขวางอยู่ขวางอยู่ ไปได้แล้ววะเนี่ย
ทางไปเลย
ได้แล้วได้แล้วโอ้ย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 
เบียดแล้วเบียดแล้ว
โอ้ยแล้วอีกรอบนึงแล้วอีกรอบนึง
ขึ้นแล้วครับวันนี้ขึ้นแล้ว
โอ้ย โอ้ไหลไหลไหล
พี่น้องป้องไปเขาก็สิอยากได้เลขทะเบียนอยู่
เออทะเบียนรถไปตอนนี้มันขายเห็นว่าท่านมีเห็นป้ายทะเบียนเท่าไหร่กู
เจ้าของรถมันก็จำบ่ได้มันรถหลายคันมันมา
82 28
เอาครับพี่น้องมาเบิ่งเลย
รถเฮ้ยเกียร์รถคันนี้มันประสบการณ์หลายเที่ยวนี่
สำหรับเหตุการณ์อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดจากถนนชำรุดครับ ก็บ่ได้เกิดจากความประมาทแต่อย่างใดก็ คลิปดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่เดน้ำแน่ก็สิได้นำเรื่องเล่าวดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้น้ำแน่สวัสดีครับ